เมื่อกี้ยังหอม เอาละครับสายมา ไปต่อครับ TNFC มะพร้าวเฮ้า เปิดลูกนี้ติดครับอย่างได้อยู่ดีทางด้านแดนกลาง ออกซ้ายครั้งหนึ่งครับเปิดยัดเข้ามาต้อม เจอดักไว้ครับนี้ต้อมไปได้ขยับเข้ากลางครับแบงค์ใส่
ไปไงไปไง เออ
เรียบยังอยู่
สวยแบงค์สวยแบงค์สวย
โอ้โหเอาไอ้แบงค์ครั้งหนึ่งแบงค์ให้มาต้อมทันไม่ทันทันไม่ทันลูกนี้ยังทัน ขยับย้อนมา ลูกนี้ฝากเข้าในไม่ดีแล้วครับ แจ็คตัดบอลได้
เอาให้ใกล้ฝ่ายแบงค์ไม่ได้เมื่อกี้เนี่ยให้ใกล้
ขยับหนุ่มไตรทิพย์ครับวาง ให้แม็กใครอยากเล่นดูจากแกบ
ชนคานสนั่นเมื่อกี้
ทันไม่ทัน ดู
ไอ้แบงค์ยิง
ลงไปเพื่ออะไรจากแกบ โอ้โห ให้แม็กกระชากให้หายให้หาย เอาละครับบอลยังอยู่ที่ทางด้าน ตั้ม ขยับอยู่ที่ทางด้าน
สวย
เข้ากลางจังหวะนี้ไม่ดีครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอา
ขยับย้อนมา ออกมาที่ทางด้านเจ้าบาส บาสลองยกมาจังหวะนี้ครับสกัดทิ้งออกมา เป็นทางด้าน โชเอกครับด้านในแต่ที่พึ่งครับ
ตกน้ำไปเลย นี่
สกัดทิ้งออกมาครับโชเอก
นั่นน่ะ
ยังได้เป็นลูกทุ่มครับชบาส ใส่เท้ามาพี่น็อต เจอดักไว้ครับจังหวะนี้แม่แล้วเสียบอลครับบาสหารัตออกมาไม่ดี บอลยังอยู่ที่ทางด้านแดนกลางครับ หนุ่มไตรทิพย์ เปิดลูกนี้ครับแม่แล้ว บอลนี่ทางด้านชบอล ขยับซ้ายครับ แม็กแค่อยากเล่น แม็กย้อนคืนครับ ไปไม่ได้ครับเจอเพชร
มาตามมาตามมาตามมา
บอลที่ทางด้านข้างนอก ออกซ้ายอีกครั้งหนึ่ง ก่อนนะครับยังเก็บเล่นได้ครับด้านยูเทิร์น ให้มาจังหวะนี้เอาอีกแล้วแม็กเจอกันจากแอบเว้ยแม็กจากแอบลูกนี้เปิดย้อนมา อย่างได้ครับบาสลูกนี้เจอ บาสเจอบาส ลูกนี้ครับบาสสหรัฐของบอลมาได้ บาสสหรัฐฝากขวามาให้ ตั้มศักดาคุ้มกันลูกนี้ลองใส่ครับต้อมยังไม่ดีครับต้อมบ้านโพ อยากได้อยู่ที่ทางด้านแดนกลางครับหนุ่มไตรทิพย์ ภูรน หนุ่มไตรทิพย์ เรียกแล้วให้ตัดหลัง นึกถึงนักเจ้าหุยบัญญัติโพธิกุลครับ ขยับซ้ายมาครับลูกนี้ชาคิด ให้ลูกนี้ไม่ดีครับออฟชาคิด
เอาใหม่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 
เอาละครับไปกันต่อครับยูเทิร์น ขยับมาที่ทางด้านลูกนี้ลองใส่ครับแจ็ค สัมผัสแรกของด้านจากแกบครับเตะทิ้งไปครับ มีประโยชน์มาก
ยังไม่สั่งอ่ะเนี่ย
อย่างที่มุมธงครับยกมาลูกนี้แม่ ใหญ่น็อต โขกลูกนี้ครับแม่บอล โด่งออกหลังไป
ดูบอลดูบอลนะฮะดูบอลดูบอลก่อนเฮ้ย
บอลอยู่ที่ทางด้านเจ้าหุยครับบัญญัติโพธิกุลครับ หุยบัญญัติโพธิกุล เจ้าหุย ขยับซ้ายมาครับ บอลที่ด้านชาคิด ฝากเข้ากลางครับตรงนี้ จะตากกระตากลูกดีเปิดอ้าวแล้วต้อมลูกนี้โอ้โหแถวสอง ไม่ให้ครับตั้มให้มาต้อมดึงแล้วย้อนมาไม่ดีแล้วครับ แม็กตัดบอลได้ แม็กแค่อยากเล่นจรวดทางเรียบดีๆนี่เอง แม็กฝากเข้ากลางมาลูกนี้แจ็ค บ้านข้อไปครับแจ็คเจอดักไว้แล้วออกซ้ายเลย ลูกนี้เพียน็อตยัดเข้าในมาเคลียร์ โอ้โห พี่ๆเด็กเก็บบอลนะระวังงูเหลือมมาไปแดกนะครับดูด้วย นะครับระวังงูเหลือมมาไปแดกนะฮะ